สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาตี 4 50 นาทีนะครับ ก็วันนี้ผมจะไปตลาดนัดนะครับ เป็นตลาดนัดเช้านะครับ ไปขายน้ำอ้อยสดนะครับ ผมก็ได้เตรียมของขึ้นรถครบแล้วนะฮะ อันนี้เป็นสภาพของที่ผมเตรียมอยู่บนรถนะฮะ ก็จะมีท่อนอ้อยนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับคั้นนะครับ จะมีเก้าอี้นะครับ ด้านในนี้จะมีถังน้ำแข็งนะครับสำหรับใส่บรรจุขวดแล้วก็แช่เย็นในนี้นะครับ ส่วนนั้นจะเป็นถังน้ำแข็งสำหรับเป็นน้ำแข็งดิบสำหรับไว้กรอกใส่แก้วนะครับ ให้กับลูกค้า อันนี้ก็เป็นเครื่องหีบนะครับ นี่เป็นผ้าใบคลุมของนะครับ ส่วนนั้นจะเป็นถังไว้ใส่ขยะนะครับ เอาไว้ใส่เศษชานอ้อยนะครับ อันนี้ถังเตรียมไว้สำหรับใส่เศษชานอ้อย ก็อันนี้จะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะที่สำหรับวางของตั้งโชว์หน้าร้านนะครับ วันนี้ผมทำในลักษณะของกางร่มนะครับ ไม่ได้กางเต็นท์ กางร่มเป็นร่มพับแบบสีแดงนะครับ ที่ผมเคยถ่ายดูคลิปก่อนๆหน้านะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในผมก็มีเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ พวกเสื้อผ้าผม ป้ายต่างๆนะครับ ป้ายหมวกครับ แล้วก็อุปกรณ์ภาชนะสำหรับกรอง สำหรับถังสำหรับคั้นนะ หีบมาแล้วก็ใส่ไว้ในถัง แล้วก็ผมจะตักออกจากถังเนี่ยไปกรอกใส่ขวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว ด้านนี้ก็จะมีกระติกไว้สำหรับใส่แก้วที่เราใส่น้ำแข็ง เราเตรียมไว้ให้กับลูกค้านะครับ เอาไว้เรากรอกใส่ขวด เอ้ย กรอกใส่แก้วไว้ เอาน้ำแข็งกรอกใส่แก้วไว้ แล้วก็เอาใส่ในนี้ไว้ พอถึงลูกค้ามาซื้อแล้วก็หยิบแก้วที่มีน้ำแข็งในเนี้ยไปเติมน้ำอ้อยแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลย อันนี้จะเป็นขวดนะครับ ขวด 400 ซีซี อันนี้จะเป็นขวด 200 ซีซีนะครับ เดี๋ยวไปแบบรีบๆนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นขาตั้งของร่มนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแก้วนะครับ แก้วสำหรับใส่น้ำอ้อยให้กับลูกค้านะครับ นี่เป็นตะกร้าเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกครับ นี่ก็จะเป็นกระจาดนะครับสำหรับใส่ของเวลาอยู่บนโต๊ะนะครับหน้าร้าน น้ำนะครับ น้ำไว้ล้างมือล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เอี้ยมนะครับ เอี้ยมสำหรับใส่เงินทอน ใส่เงินที่ลูกค้ามาซื้อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงผมมีเวลาผมจะรีวิวหน้าร้านให้ดูนะครับ มันค่อนข้างถ่ายยากนะครับที่หน้าร้าน เพราะว่า มันติดไฟแดงนะครับ มันค่อนข้างแคบ ถ้าถ่ายได้ผมจะถ่ายนะครับ ก็เจอกันครับผม เกือบๆ ตี 5 แล้วครับตอนนี้ ผมจะต้องไปให้ถึงก่อน 6 โมงนะครับ ไปถึงประมาณตี 5 ครึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการหีบสดๆ ที่หน้างานเลยนะครับ มันจะได้สดจริงๆ นะครับ เนี่ย เตรียมอ้อยไปเยอะอยู่ฮะ ในนู้นก็มีนะครับ ในถังสำหรับใส่ชานอ้อยก็มีนะครับ มีเก้าอี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ